สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ฟลุ๊คสายเลาะนะครับผมก็จะพามาตกปลากดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาดึกหน่อยนะครับผม วันนี้ก็มาคลอง
ภาษา
ท่าสารนะครับผม เพิ่งมาถึงกันนะครับ เพิ่งเอาเรือมาถึงหมายแรกกันนะครับผม วันนี้ก็จะมาตกให้ดูนะว่าจะกินอีกหรือเปล่านะครับ วันนี้มาสองคนนะครับผม มากับ พานสิทธิ์ขมิบดากนะครับ พอดีพานมองติดธุระนะครับผม แล้วก็มากันสองคนนะครับ มาลำเดียวนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะมารอดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเหยื่อก็เหมือนเดิมครับผม ฟลุ๊คสายเลาะเหมือนเดิมครับผม มาหาผลงานให้นานาดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ นี่ก็จอดแล้วนะครับผมจะมาดูพานสิทธิ์กันนะครับผมมาดูครับ อันนี้ก็ พานสิทธิ์นะครับผม วันนี้ก็จะ
สวัสดีครับผม
โอเค
ก็ ด้วยความเซียนนะครับฝนตกนะครับเราก็คิดว่าน้ำจะเปลี่ยนครับ ก็มาดูแล้วน้ำขึ้นนิดเดียวนะครับ ก็น้ำไม่ได้ขุ่นไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรเลยนะครับ ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วก็ลองดู เดี๋ยวลองชมครับจอดหมายแรกครับอันนี้เมื่อกี้มีดึงไปทีนะครับวัดไม่ทันนะครับ โอเคเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ เพราะว่าวันนี้อาจจะตกไม่นานครับตกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีธุระนะครับก็อยากโดนตึงมือนะครับเราก็เลย ต้องมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ ถ้าคันมันจะได้ปลาต้องตีไกล
เรียบร้อยนะ อยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้โหเด็ดเค
ว่าแล้วว่าแล้ว
โห งามมากนะ งามไส้นะเมื่อกี้
ว่าแล้วว่าแล้ว
เอามา กี่ปุดปาดเลยนะเด็ดเค
โดนแล้วเหรอ
เฮ้ยโดนวะ ใช่นะ ครับ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ หมายแรกครับพันฟุกโดนแล้วครับ มาแล้ว
นี่ครับผม
ครับมาแล้วครับ
ตัวเล็กๆนะผม นี่ครับผลงานนะผมฟลุ๊คสายเลาะนะผม
ครับ
นี่พอมีตัวเป็นโดนนะครับเก็บเล็กๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวคืนนี้จะหาตัวใหญ่ให้ดูนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นต่อนะครับผม
มาแล้วครับตัวแรกครับแต้มแรกของเรานะครับ
แต้มแรก ลุ้นกัน กับคันคู่ใจเลยนะครับผม แดงขาวนะครับผม คันนี้ผมก็บิวเองนะผม จะบอกมาให้นะครับ ทีแรกก็มันยาวไป9 เมตรนะครับหลวงปู่เข้มนะครับผมก็ตัดนะมันเหลืออยู่4ครับ เดี๋ยวผมให้ดูคันนะครับ อุปกรณ์ใช้ผม นะ ของจริงหรือเปล่านะครับดูนะครับผม มีชื่อตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวลุ้นกัน เราจะมี ขวดลั่นหรือเปล่า เอาละครับเอาละครับตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ
อื้อหือ
เรียบร้อยโอ้
โอ้โหฮุกบอกแล้วบอกแล้วฮุกโอ้โหโอ้โห
โห โอ้ดูนะ
เป็นโลเป็นโล
โอ้โหนะ
เป็นโล
โอ้โหเข้าโตหรือเปล่านะ
เดี๋ยวถ่ายฮะ
ดูนะครับ
นะครับ มาไหมอ่ะ
โอ้โหไม่มา
ไม่มาด้วย
ดูนะครับผม
ไม่มาด้วยโอ้โหดูเบ็ดครับ
ติดปะวะ
ติดเปล่า
ติดขยะวะ
ติดขยะเหรอ โอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
มันอยู่
เฮ้ยติดขยะวะ
ค่อยๆค่อยๆ <laughs> เบ็ดจะหักไหมเนี่ย หันบิวครับ หันบิวครับ หมาเปล่า เปิดล็อกหวานไปหน่อยเปล่า
ให้มันออกเองเลย เฮ้ยอยู่
โอ้อยู่อยู่ อยู่
อยู่นะ
เดี๋ยวมาไหม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ กิโลนี่หมาวิ่งเข้านู่นเลยครับวิ่งเข้านู่นครับ โอ้โหดูครับวิ่งเข้าตอครับอือหือดูครับค่อยๆค่อยๆมุดอีกแล้วกดขังว่า
มุดเยอะ ปล่อยเรือเดี๋ยวปล่อยเรือ
ไปไม่ได้ค่อยๆค่อยๆมัน นะครับดูครับดูอยู่ปลาอยู่ครับ
อยู่ อยู่ มาแล้ว
มาครับมาครับ ค่อยๆค่อยๆใจเย็น สายมึงเล็กด้วย
อยู่ติดขยะติดขยะ ต้องลงน้ำด้วยวะไม่ปล่อยสมอหน่อยนะ
มา
ไม่งั้นไม่ได้ตัว
นี่ครับ
โดนของใหญ่นะผม
control ไม่ได้
ยังอยู่
กูลงน้ำไหม
ต้องลงว่ะ
งั้นเลยเหรอ
เออ อยู่ รีบพายเข้าหน่อยไม่งั้นเรือไหลไง
ถ้าลงน้ำก็ไม่จำเป็นต้อง
อ่ะ ดูนะผม
โอ้ตายแล้วกู ลงจริงดิ
ลงดิ ถ้าอยากได้ตัวก็ต้องลงนะ อยู่ปะวะ ดูนะผมนี่ครับ เดี๋ยวให้พานสิทธิ์จะลงน้ำแล้ว พายเข้าหน่อยดิ นี่ครับเดี๋ยวให้พานสิทธิ์ลงนะครับผม โอ้โหนี่ครับผม ติดมันมุดนะครับ ไม่ใช่ลงไปหลุดนะเมื่อกี้มันยังดึงๆอยู่นะ ดู ให้พานสิทธิ์ลงโอ้ อยู่นะครับผม
ใหญ่ไหม
น่าจะรุ่นๆอ่ะดูนะครับ
หลุดแล้ว
เอาถ่ายหน่อย
อ่ะหลุดแล้ว
เร็ว
หลุดโอ้
ๆเฮ้ย
จับเลย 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 จับเลยว้า
โอ้ ดู แล้วคุณน้อง ถอดเสื้อผ้าแล้วโอ้ใหญ่นะครับกดเหลืองครับผมโอ้โห โอ้สุดยอดนะครับผมโอ้โห
โดนจนได้
ดูนะครับผม โอ้โห ดูนะครับน้องๆนี่นะครับเหยื่อฟลุกสายเลาะนะครับผมผลงานนะครับ
เอาไปฉายลงได้ครับ
ให้เห็นนะ
เอาครับโอเค
นี่นะครับผมโอ้โห ใหญ่สุดๆนะครับตัวนี้น่าจะมี2 โลนะครับใหญ่ใหญ่มากนะครับผมดูนะครับผม ดูหน้านะครับ โอ้โหใหญ่มากๆนะครับผม
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเอาสองตัวแรก บอกแล้วมันต้องมีบอกที่นี่ไม่ผิดหวัง
ดูแล้วเกือบหลุดนะครับผมดูครับเลยนะครับผมดูเบ็ดนะครับสุดยอดนะครับผม นี่นะครับผมนี่เลยฟลุกสายเลาะนะครับผมใช้งานได้จริงนะผมนี่ของจริงไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมมีตัวเป็นโดน นี่สุดยอดตัวใหญ่ๆเลยนะผม ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับเมื่อกี้พันสิทธิ์กับได้ลงน้ำนะผมถอดเสื้อผ้าแล้วนะผม สุดยอดไป จริง
แล้ววันนี้มันต้องโต
นี่นะครับผมแล้วก็อยากได้ตัวใหญ่นะผมแล้วก็ได้ย้ายหมายนะหมายแตกไปแล้วนะ เรือมันไหลนะไม่ได้หมายแตกแล้วนะ พอดี ตอนนี้ว่าจะลงน้ำไปเอาปลานะผมเรือมันได้ไหลออกมานะ แล้วก็ได้ขยับหมายมานิดนึงนะ มาลุ้นกันต่อนะว่า จะโดนของใหญ่อีกหรือเปล่านะครับคืนนี้ โอ้โห อาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม มันติดกิ่งไม้นะครับ อาจจะ มองไม่เห็น
ดู
เรียบร้อย โดนนะครับ โดนนะครับน้องๆลุ้นนะครับปลาอะไร ปลาตะเพียนหรือเปล่า โอ้โห
กดขัง
กดครั้งกดเหลือง ดูกดเลย
กดขัง
นี่นะครับผมอาจจะมืดๆหน่อยนะมองไม่เห็น โดนครับ นี่ครับ กดครั้งเล็กนะครับผม ก็พอได้แล้วมืดๆนะ เปิดไฟฉายให้มันเลย โอเคนี่นะครับผมลูกปลากดคังนะครับผม กดคังกระโดดนะลูกมันนะครับผม ได้พอได้ตัวอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับไปหาปลากดเหลืองใหญ่กัน ว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่านะครับไป ผม นี่ครับผมผ่านสิทธิ์เอาแล้วนะครับ นี่มาดูนะครับ
ตัวไม่ใหญ่ครับ ขยะขยอยมาด้วย
นี่นะครับผม พอได้เล่นนะครับตัวไม่ใหญ่นะ
ครับ
สุดยอดเล็กใหญ่ ค่อยๆเก็บไปก่อนนะครับผม อย่าไปลุ้นตัวใหญ่นะเราก็เก็บตัวเล็กก่อน <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าจะมีตัวใหญ่อีกหรือเปล่าคืนนี้ นี่นะครับผมพานสิทธิ์บอกปลากำลังจะกินนะ เดี๋ยวไปดูพานสิทธิ์นะครับผม
ตัวติดแล้ว
ติดขยะ
ติดขยะว่า
ปลาอยู่ไหม
ตามอยู่ ว่าทำไมมันดึงอยู่นั่นแหละ
มันดึงไม่ไป
ติดปะ
เฮ้ย เรียบร้อยนะครับผม พานสิทธิ์ได้แล้วนะครับ นี่ไงโชว์ผลงานหน่อยสิ นี่ไหนวะ นี่นะครับผม กินแบบไม่รู้ตัวนะครับผมมันติด
พอได้มีแรง
ขยะนะครับ
ติดขยะ
โอเคได้เรื่อยๆพอได้อยู่นะ ตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็พอได้เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่า มาต่อเลยนะครับผม ต่อจากพานสิทธิ์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าเราจะ มีลั่นหรือเปล่านะครับ เอาปลากินคันนะครับ ดูนะครับ เอานะครับกินคันผมนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับน้องๆดูว่าปลาอะไรนะครับ ปลากดนะครับผมโอ้โหกดเหลียงนะครับผม เหลียงเล็กนะครับผมนี่ ได้ใจก็ได้หมดนะครับผมนี่ ตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่นะครับหาตัวใหญ่ไม่เจอเอาตัวเล็กไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาลงกันต่อมาหาตัวใหญ่ต่อนะครับ มันจะมีตัวใหญ่ อีกหรือเปล่านะครับผม ไป ผ่านสิกินกันนะครับผม ผ่านสิเอาเยอะแป๊บนึงนะผมหันกล้องนะครับไปฉายความ โอ้โห
เล็กจริงๆ
ลูกปลากดนะครับผม เล็กกระจิ้ว หาตัวใหญ่ไม่เจออีกแล้วนะครับ เดี๋ยว หาตัวใหญ่ให้ดู ว่าจะมีหรือดูตัวดิเฮ้ยเอาขึ้นนะ ดู โอ้โหลูกปลากดนะครับตัวนี้ <laughs> ไป เดี๋ยวจะยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับผม ส่องนี่
ตอนนี้มันจะติด ไอ้ปูนสะพานนี่ปะวะ ไม่น่าติดแล้วนะ
อืม อยู่แล้วนะครับผม โดนจนได้นะครับ
ต้องมีตัว กดขัง
กดค้างอีกแล้วนะครับผมเพื่อไปใช้นะ เดี๋ยวนะครับผมนี่ครับผมรูปปรากฏครั้งนะครับตัวที่สองนะครับผม เราไม่เจอตัวใหญ่นะครับเอาลูกมันไปก่อนนะไม่เจอตัวแม่มันนะ หางแดงเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูว่าจะ มีตัวใหญ่หรือเปล่านะ ได้แต่ตัวเล็กๆวันนี้ ไป นี่นะครับผมตอนนี้ก็ ต้องกลับบ้านนะครับผม ต้องมีธุระนะครับผม ต้องมีธุระไปทำต่อ เราก็ใช้เวลาตกไปชั่วโมงนึงนะครับประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ก็ได้ปลาอยู่นะครับผมได้ตัวใหญ่ แล้วก็มีตัวเล็กๆนะครับผมใหญ่น่าจะประมาณเกือบ2 โลได้ครับ แล้วก็อยากจะตกต่อนะครับผมโอ้โหแต่ ต้องไปทำธุระนะครับผม ก็เลยเสียดายมากนะครับ น่าจะ มีตัวอีกนะครับผมอาจจะได้กลับมาอีกสักรอบนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บของกันนะครับเดี๋ยวก็ต้อง กลับบ้านกันก่อนนะครับ วันนี้ก็เสียดายมากได้แค่ชั่วโมงเดียว แถมได้ตัวใหญ่ด้วยตัวนึง กะว่าจะได้แบบเพิ่มไปสัก 3-4 ตัว แต่มันก็ต้องกลับมามีธุระจริงๆนะครับ เพราะผมจะไปไหนต่อกันนะครับรอดูนะผมว่า จะไปลงที่ไหนต่ออีกนะครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับ ก็น้ำก็ขึ้น เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าพวกผมจะไปไหนต่อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูปลากดนะครับ ผลงานนะครับ
วางบนเรือเลย
นี่นะครับผมนี่ก็ ผลงานนะครับผม ก็ดูนะครับน่าเสียดายมากนะครับถ้ามีเวลานะครับโอ้โหดูตัวนี้เรา ไม่ออกด้วยแป๊บนึงนะดูนะครับผม โคตรใหญ่นะครับผม ใหญ่มากครับตัวนี้ นี่ครับดูนะผม คือแบบดูมือผมนะ แบบ ใหญ่จริงครับ ดูยาวกว่าตะกร้านะครับ แล้วก็มีตัวเล็กๆนะครับผมนี่ครับ เป็นพวกลูกปลากดคังนะครับ นี่ ของดีก็นี่นะครับผม อยากให้ดูของดีนะครับ นี่เลยนะครับผม ฟลุ๊คสายเลาะนะครับผมเหยื่อหมักนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับผมนี่ครับดูที่ผลงานนะครับ นี่ครับ นี่แค่ชั่วโมงเดียวนะครับก็ได้กี่ตัวเดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับ ดู ก็มีตัวใหญ่ หนึ่งครับ โหนี่มันลูกปลาเลยนะ2 3 4 5 6 7นะครับ7 8 ตัว 8 ตัวนะครับ ก็ผลงานก็ได้ประมาณนี้นะครับชั่วโมงนึง8 ตัวก็ โอเคนะผม นี่นะครับ ไปยังไงเดี๋ยวผมขอตัวนะก่อนนะครับผม กลับบ้านกันก่อนนะครับ นี่ครับ ถามพานสิทธิ์นะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับผม ก่อนกลับนะครับ
พรุ่งนี้ก็มีงานนะครับ เดี๋ยว เราก็ตกพอได้ตึงมือนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะครับ อยากแค่มาลองเทสหมายดูนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็พอได้มันนิดหน่อยนะครับ โอเคครับใกล้ๆบ้านแค่นี้ เดี๋ยวค่อยมากันใหม่นะครับ
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทริปหน้านะครับผม